พี่น้องสิพามาเบิ่งทุเรียนนะครับสิเป็นจังไดเป็นตามีหน่วยบ่ เพราะว่า ผมก็ว่ามันก็สิบ่จับนะพี่น้องแต่ว่าเป็นดอกแล้วล่ะครับปีนี้ เป็นปีแรกกับพี่น้อง ผมเอาดอกบ่เป็นครับ มือใหม่พี่น้องมือใหม่ นะครับ มือใหม่ครับ แต่ว่าคือสิบ่จับหรอกครับ ตัวกระต้นใหญ่แหละครับ แต่ว่าดอก เป็นดอกปีแรกพี่น้อง ดอกปีแรกก็ ก็บ่เป็นตับเป็นหน่วยนะว่าง่ายๆเนาะ คือสิบ่จับ ว่ามือใหม่ครับ เพราะว่าต้น เจ็ดปีแล้วครับหกเจ็ดปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าผมโมโหวิธีเอาดอกของมัน เอาดอกของเขาเอาหน่วยของเขาครับบ่ได้ แต่ว่ากับเบิ้งเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ดบ่ถือครับ ดอก หางแย่หางเยอะก็เลยร่วงพี่น้อง นะครับมันร่วงมันร่วง นี่ครับก็ร่วง เอาไม่เป็นครับเอาดอกไม่เป็นเอาลูกก็เป็นพี่น้องนี่ ลวกมาเลยครับนี่ ลวกหมดเลยนี่ครับ มือมือมือมั่วพี่น้อง นี่ลวก นี่ครับ ยังถือยักโตล่ะ <laughs> ข้าเบิ่งดอกทุเรียนแล้วมันก็จะเป็นตาได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอัน ลายแห้งนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมากให้เพิ่น ถามหมูเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าใส่ ใส่แต่ปุ๋ยหมากอย่างเดียวก็ได้อยู่ครับแต่ว่าใส่ ได้หลายนะเดือนละเทื่อละครับ เร่งปุ๋ยหมากได้หลายช่วงใกล้ๆที่ฮอดเป็นดอกนะครับ บ่ได้ สีดสารสีดหยังดอกมันว่า ซ้ำสิกินนะบ่ได้ปลูกขายครับ บ่ได้เฮ็ดหน่วยขายแต่เฮ็ดหน่วยขายต้องราดสารพี่น้องเพิ่นว่า ผมก็บ่ได้ราดสารนะยามมันตายก่อน เลยบ่ได้ไปถามเกษตรมันพี่น้อง พี่นาก็หันเป็น หันเป็นดอกที่จะไปถามเกษตรเป็นว่าเฮ็ดจังได๋จึงสิเป็นหน่วยนะพี่น้อง ทุเรียนนี่ พี่นาจะเป็นดอกอยู่สองต้นพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็เป็นทั้งสองอยู่หรอกแต่ว่ามันเป็นหน่อย พี่นายสิเป็น คือสิเต็มต้นพอดีแหละพี่นายรอบปีที่สอง ไปเบิ่ง พวกอาจารย์ เฟซบุ๊ก เพิ่นก็ เว้าเรื่องหยังผู้หนึ่งเว้าไปทางหนึ่งผู้หนึ่งเว้าไปทางหนึ่งเนาะพี่น้อง จักเสียดไปนำไผดีครับผมก็ได้ ผมก็เบิ่งทุกวันทุกวันนะครับส่งมาให้เบิ่งประจำ มื้อนี้ก็เบิ่งไป สามสี่อาจารย์นะครับ แต่ละอาจารย์ก็ว่าไปคนละทางเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่าอาจารย์ตัว มันก็ส่งมาให้เบิ่ง คู่มือคู่มือแหละครับผมก็เบิ่ง มีแต่คลิปยาวๆทั้งนั้นแหละครับ เบิ่งเพิ่นประจำนะพี่น้องทุกมือ จังสิปังเพิ่นว่าซั่น ห้าม ข้าม เป็นเด็ดขาดเพิ่นว่าเห็นคลิปใดมาก็เบิ่งคลิปนั้นเพิ่นว่า ห้ามเลื่อนผ่านเพิ่นว่าซั่นล่ะ ผมก็เฮ็ดนำนะพี่น้อง อยากผ่านคือหมู่เพิ่นนะครับ จังไดก็ ดูแลกันได้เลยพี่น้องเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวนำเนี่ยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องอย่าเลื่อนผ่านเด้อครับเด้อ เห็นหน้า ผมก็ได้ ดูบลอพอบรวยก็ จังได้ก็ไปไปนำได้เด้อครับ สวัสดีครับ